เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda Civic นะครับ Civic ปี 97 ราคาถูกๆครับ 33,000 บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์เลย Civic ตาโตราคามอไซค์สีสันเดิมๆบางๆ มีริ้วรอยบ้างครับตามนี้ครับโดยมากเป็นนำกันชนหน้านี่นะครับ ริ้วรอยตามการใช้งาน เครื่องดีเกียร์ออโต้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลกันได้สบายๆ ช่วงล่างก็ยังดีครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง แอร์เย็นใช้น้ำมันล้วนๆไม่เคยแก๊สครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลย สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ นี่ครับคันนี้มิติก็คือภาษี 64 นะครับ แล้วก็สีไม่ค่อยสวยบางจุด นอกนั้นก็ใช้งานได้ปกติดีเลย ตัวสี ไปเก็บหน่อยก็สวยครับ ภาษี 64 ไปต่อตอนโอนได้ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนี่นะครับตัวภาษี เล่มชุดโอนครบเลย ภายในยังโอเคครับ เบาะหนังหุ้มหนังไว้นะครับ โอเค พร้อมใช้งานหน้าต่างไฟฟ้า เกียร์ออโต้สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ